คือพระพิฆเนศ ปางประทับบัลลังก์กะโหลกประวัติการสร้างไม่ชัดเจนแต่ น่าจะ สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าปลายต้นรัชกาลที่หก น่าจะช่วงนั้นพระพิฆเนศปางประทับบัลลังก์กะโหลกมีสององค์ที่เก่าที่เก่าแก่จริงๆนะ มีอยู่ในพิพิธภัณฑสถานที่กรุงเทพหนึ่งองค์
ครับ
แล้วก็ของที่ปราสาทนครหลวงนี่หนึ่งองค์
ครับ
ที่สร้างมาเกินร้อยปีขึ้นไปไฮไลท์สำคัญเลย
นะครับ
ที่ทุกคน ต้องมาไหว้มาขอพร แล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะมาก
กรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพนะคะมากี่ครั้งแล้วคะ
กรุงเทพ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ใช่ ก็รู้สึกแบบด้วยความศรัทธาด้วย
แล้วก็รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ใช่ รู้จักในโซเชียล
อืม ก็เกิดความศรัทธาและอยากมา
ใช่ใช่ค่ะ
มาขอพรด้านไหนคะวันนี้
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดไหนคะ
มาจากอยุธยา
อ๋อ อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ มากี่ครั้งแล้วคะ
เพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึก สบายใจนะคะเพราะว่าปกติก็ศรัทธาในองค์พ่ออยู่แล้ว
อืม วันนี้มาขอพรด้านไหนคะ
การงานค่ะ
การงานค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาจากอยุธยาเนี่ยนะครับ
อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะมากี่ครั้งแล้วคะที่นี่
อยู่ที่นี่อยู่แล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็นี้ครั้งที่สอง
แสดงว่าอาทิตย์ที่แล้วมาขอพรไปแล้ว
มาขอเกี่ยวกับงานให้แฟน
แล้ว
แล้วก็ก็ได้หมดครับลูกเลิกได้หมดทุกคน
อ๋อ มีเคล็ดลับในการขอพรไหมคะ
ไม่มีครับ แค่ศรัทธาคือดูแล้วศรัทธาแหละครับ ก็ก็มาก็ลอง ก็ก็ได้งานเขาก็ได้งานงานเขาผ่านไปได้ด้วยดี
ได้งานอย่างที่ อ๋อ ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ มาจากจังหวัดไหนคะ
อ๋อ ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
เอ่อ เคยดูที่ TikTok อะค่ะเห็นอาจารย์อะไรสักท่านสักท่านหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ดู TikTok
ท่านเห็นว่าให้ปีเนี้ยให้มาไหว้พระพิฆเนศก็เลยตามค่ะ
มาครั้งแรกรู้สึกยังไงคะที่นี่
รู้สึก
ตื่นตาตื่นใจค่ะ
อ่า
ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าที่นี่มีปราสาทเนาะอันอันนี้ก็ยังยังไม่ได้อ่านประวัติอยากจะไปหาชมอ่านประวัติ
อ๋อ
อยู่ด้วย
พอพอดูในสื่อโซเชียลก็มาเลย
ก็มา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะเดิน รอบๆวัดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปบูชาองค์พระพิฆเนศได้แล้ว
อันนี้ได้บูชาของท่านมาก็
หลวงพ่อ
ขนลุกเลยพอเห็น
ใช่ค่ะ
ทันใจ
มาจากจังหวัดกรุงเทพค่ะ
อ๋อ มาจากกรุงเทพรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
เอ่อหนูดูรีวิวใน TikTok อะค่ะ
เห็นใน TikTok ก็มาเลย
ใช่ ใช่ ใช่จ้ะเห็นคนมาเยอะแล้วปกติอะหนูเป็นคนที่ ศรัทธาในตัว องค์พ่ออยู่แล้วแล้วคือแบบว่า ชอบชอบไปไหว้ตามที่มีมีท่านอยู่ไปมาแทบทุกที่แล้ว
อ๋อไป โอ้ย
ใช่ค่ะ
คน แล้วมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ มันก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบดีที่เราได้ได้มาสักทีหนึ่งแล้วมาครั้งแรก มันก็รู้สึกแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะแบบขนลุกเหมือนกันรู้สึกว่า ของจริง
เนาะเรามีความรู้สึกแบบนั้น
<laughs> ใช่ถ้าที่ไหนถ้าที่ไหนเอ่อหนูรู้สึกว่า ใช่อ่ะ มันตัวเรามันจะรู้สึกได้เองอะค่ะ ใช่
วันนี้ก็มาขอพรทั่วไปใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะส่วนมากก็จะขอเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็ การเงิน
ขอให้สมหวังทุกข้อที่ขอค่ะ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
ร้านดูแลที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันหนึ่งคนมาเยอะไหมฮะ
ถ้าวันวันธรรมดานี่ก็มาเรื่อยๆนะจะมาทั้งวันนะแต่เสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะมากครับ
ครับ ครับส่วนใหญ่มาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรพอจะทราบไหมฮะ
สมัยก็จะมาขอโชคขอโชคจากท่านนะจากขอโชคจากองค์พระพิฆเนศแล้วก็
อ่า
ยอดขายยอดขายดีมากนะครับใครขอยอดขายออนไลน์
อ๋อสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับจะขอออนไลน์แล้วก็ใครมีอุปสรรคอะไรเรื่องกิจการอะไรเนี่ยมาขอท่านได้ให้ท่านช่วยนะ ถ้าใครมีอุปสรรคในกิจการงานแล้วก็ขายที่ดินนี่ก็เยอะมากมาฝากท่านเนี่ยที่ดินก็ประสบความสำเร็จเยอะ
อืม ครับ และส่วนตัวแล้วฮะ
ก็ได้เรื่อยๆนะจะได้โชคจากท่านนะแต่ก็ใช่ครับก็
ได้โชค โชคเรื่องตัวเลข
ตัวเลขใช่
<laughs> วิธีขอขอยังไงฮะเรื่องตัวเลขอะเจาะเจาะเรื่องตัวเลขเลยอะ
<laughs> วิธีขอก็ มันจะมีธูป ธูปตัวเลขที่ทางวัดเขาจัดมาใช่ครับก็ใช้ธูปแต่หน้าจุดหรือบางทีก็ใช้เนี่ยที่เราบอกท่านเนี่ยใช้แบงค์สองใบ
อ๋อตรงตรงที่เตรียมไว้ ฮะ
ไปที่ไปขอโชคจากท่านเนี่ยที่แบงค์หนึ่งใบทำบุญให้ท่าน
อ่า ครับ
แล้วแบงค์นำกลับอ่ะคือแบงค์นำกลับอ่ะ เป็นใบชื่อโชคลาภที่เราขอท่านที่เราบอกว่าทำบุญสองใบนะใช้สองใบขอโชคจากท่าน
อ๋อ ตรง
คือ
ตรงข้างๆอ่าพานที่วางอยู่ตรงฐานที่เป็นกะโหลกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนั่นแหละคือเงินทำบุญ
จะต้อง อ่า เงินทำบุญ
เงินทำบุญให้ท่าน
หยิบไปสองใบอ่าหมายถึง
และเอาเงินจากกระเป๋าตังเรา
อ่า ควักมาสองใบ
ใช่
อ่า แล้วก็อธิษฐาน
แล้วก็อธิษฐานขอท่านแล้วก็ใช่ครับ
หนึ่งใบหนึ่งใบฝากท่านไว้ที่นี่
ใช่อีกใบหนึ่งใบนำกลับใบนำกลับนะเป็นใบโชคลาภแล้วแต่
อีก อ่า อ่า
ที่เรา ขอท่านอ่ะเราก็ไปดู ตัวเลขจากแบงก์จะไปเสี่ยงโชคกันอะไรเอาก็แล้วแต่
อ๋อดูดูตัวเลขจากตรงนั้น เป็นทริคการ
บางคนเขาก็ได้นะ
เป็นทริคการขอพรจากตรงนี้
ที่กันขอใช่ครับเมื่อวานเนี่ย รางวัลที่สาม มาแก้
โอ้ อ๋อ ขอไปครั้งที่แล้ว ปีแล้วได้รางวัลที่สาม
ใช่ครับเขามาขอเขาจะมาเช่าองค์พ่อ
ครับ
รูปหล่อสามพันห้า
ฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าทุนไม่พอ เขาก็เช่าองค์เล็กไปก่อน เขาก็อธิษฐานว่าถ้าสำเร็จเขาจะมาเช่าองค์ใหญ่เขาก็ถูกรางวัลที่สาม
อืม
เยอะมากนะครับถึงวันที่สามเนี่ยสองคนแล้วที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมยืนที่เฝ้าอยู่นี่นะเมื่อวานนี้มาเอาเจ็ดองค์เฉพาะองค์ใหญ่นะองค์ละสามพันห้านะ
อ่า นะครับก็
เอาไปเจ็ดองค์อ่ะเช่าไปเกือบสามหมื่นนะครับเช่าวัตถุมงคลทั้งใบอ่ะครับเอาทุกรุ่นมีทุกรุ่นนี่ท่านเอาหมดวันเราเปิดหกโมงนะครับ
หกโมงเช้า
จนกว่า เกือบเกือบสองทุ่มจนกว่าคนจะหมดอ่ะคราวนี้
โอ้ ก็ดึกเหมือนกันนะ ยันสองทุ่มเลย
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็หมดแล้วครับ
อ่า
ก็จะเยอะเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์จะเยอะมากแล้วก็วันนักขัตฤกษ์
ครับ
วันนักขัตฤกษ์จะเยอะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรามาเนี่ยคนเยอะมาตลอด